เขียนวันเกิดของอีกฝ่ายค่ะ วันเดือนปี ดูน้องจะมั่นใจมาก คุณแม่มั่นใจไหมคะ ลูกสามคนเลยนะจำสลับหรือเปล่า
วันเกิดผมง่ายง่ายวันเกิดผมง่ายมาก
หนึ่งสองสามเปิดครับผม
14 มิยอ 2503
เย่
โอ้ ข้อที่สองค่ะ อาหารที่อีกฝ่ายชอบทาน
โอ้โห
อะไรวะ
อืม
เออ
หนึ่งสองสามเปิดครับ
จริงๆก็ได้หลายอย่างนะ อะไรดีอะ ปลา
เย่
น้องนนท์ล่ะคะ ชอบทานอะไรเอ่ย
ผมชอบทานที่สุดนะครับอาหารญี่ปุ่นครับ
โอ้
เอ๊
ย
เอาไงดีอะยังไม่ได้คิดเนาะ
นี่ครับได้คิดแล้วครับผม
ได้คิดแล้ว
เอาไงดี
โหเขียนยาวเหมือนกันเนาะผม
เขียนนะ
อ่ะ
หนึ่งสองสามเปิดครับ
มันยังไงคะ
อะไรนะไม่รู้เหมือนกันไม่มีเหตุผลครับผมชอบเฉยๆหมายถึงว่าแบบเออหน้าตาฝีมือเขาอะไรเงี้ย แล้ว
แต่คุณแม่ยังไงก็ได้ใช่ไหมคะ ขอแค่รักลูกเราจริง
ใช่
ไม่แบบ
เดี๋ยวไว้จะรอดูครับผม
กรรมยามว่างของอีกฝ่าย
กิจกรรม
ค่ะ
ใช่ครับ
อืม
ผมบอกเลยว่าต่อให้แม่ผมพูดเป็นอย่างอื่นก็คืออันนี้ครับ
โอเคมาหนึ่งสองสามเปิดครับ ดูละครย้อนหลัง
คุณแม่นอนดูละครวันหนึ่งนี่กี่ชั่วโมงคะ
ไม่ได้นอนดูแต่หมายความว่าเวลาเราทำงานเราก็เปิด
เปิดทิ้งไว้
ทำงานไปด้วยแล้วก็ดูแบบดูบ้างแล้วฟังเสียง
น้องนนท์ล่ะคะ เห็นมีกิจกรรมยามว่างเยอะเลยทั้งฟิตเนสร้องเพลงเต้น
ครับถูกครับ ก็จะไปฟิตเนสแล้วก็ไปเรียนร้องเพลงแล้วก็ไปเรียนเต้นอะไรอย่างเงี้ยครับผม
เรื่องที่ทำให้อีกฝ่ายอารมณ์ดี
โอเคครับ
โอเคครับหนึ่งสองสามเปิดครับ สี่
คือถ้าบ่นเยอะๆเขาก็จะ
หงุดหงิด
เคืองเล็กๆอืม
อืม ครับผม
คือบางทีคือแม่จะไม่ค่อยชอบอาหารพวก ของดิบญี่ปุ่นไง
คือคุณแม่ผมเขาก็จะแบบว่า
ถ้าได้กิน ชอบอาหารจีน
จะไปกินอะไรก็เลือกเลยตามใจเธออะ แต่แม่ได้ยินมานะว่ามันมีร้านอาหารจีนที่แบบ อะไรประมาณนี้ แล้วผมก็จะแบบ ก็อยากกินก็บอกสิอะไรอย่างเงี้ยเออ
แล้วเรื่องที่คุณแม่บ่นน้องบ่อยที่สุดเป็นเรื่องอะไรคะ
บ่อยที่สุด
คือประมาณว่าบางทีเราก็ด้วยความที่ว่า อาหารมันเสร็จแล้วอะตอนเช้าเนาะเราก็คิดว่าเอ้ยมันควรจะลงมากินแล้ว แต่ก็นานจนอาหารมันเชิดเราก็จะอารมณ์เสียไง อุ่นอีก เสียเวลาอุ่นอะไรอย่างเงี้ย
หนึ่งสองสามคุณแม่เปิดเลย
กินข้าวไม่ตรงเวลาโทรศัพท์ไม่รับสายนอน
เอาไม่ตรงเวลาโทรศัพท์ไม่รับสาย
นอน
ใครจะแก้ตัวกันก่อนเนี่ย
มันจริงๆมันก็คือเรื่องของการที่แบบเวลาเราหยุดอะไรอย่างเงี้ยหยุดไปนานๆแล้วบางทีเรานอนยาวบางทีก็ไม่ได้กินข้าวเช้าอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะโดนบ่นเป็นประจำ
อืมก็เหมือนก็อย่างเงี้ยแหละบางทีสมมุติว่าเราเตรียมไว้แล้ว คิดว่าเออวันนี้น่าจะเต็มที่เมื่อคืนดึกตื่นสัก9 โมงเสร็จอาหารเสร็จแล้ว เที่ยงไปแล้วบ่ายไปแล้วไม่ลงมาเนาะแล้วอาหารที่ทำมันก็เชิดเราก็รู้สึกโกรธไง นี่เธอต้องอุ่นอุ่นแล้วก็เสียเวลา
อื
บ่น
ม
แล้วบางทีโทรศัพท์นางก็นอน โทรศัพท์แล้วรับยาวเกินเราก็จะโกรธ
อืม
รู้สึกตื่นเต้นดีครับเพราะว่าเราก็
ค่ะ
เออ คือครอบครัวเราจะไม่ใช่ครอบครัวแบบอะไรนะพ่อจ๋าแม่จ๋าอะไรอย่างเงี้ยคือมันจะอารมณ์แบบ
อ่า
เออรักนะแต่ไม่บอกหรอกอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกแปลกๆนิดนึงที่แบบมี skin contact แต่ก็ดีครับดี
อ่า อืมเห็นน้องนิ่งๆแบบนี้ในวัยเด็กเขาซนไหมคะ
มาก
ยังไงคะแบบวีรกรรมเด็ดๆเลยขอสักหนึ่ง
ผมบอกให้ก็ได้ครับคางแตก 6 รอบ
ทาง
อืมทำไมคะเกิดอะไรขึ้น
หลายอย่างเลยครับวิ่งขึ้นบันไดหกล้มคางแตกเล่นไอ้โรลเลอร์เบลดหกล้มคางแตกไปเดินตามรั้วปูนชาวบ้านก็หกล้มคางแตกอะไรเงี้ย
อืม
คือหน้าโรงเรียนเขามี
บ่อย
ค่ะ
ที่ให้เดิน นางไม่เดินไง
ค่ะ
ขึ้นไปอยู่บนที่เขาเป็นแบบกั้นขึ้นมาแล้วมันมีตะปู
ฟุตบาท
ขึ้นไปเดินแล้วก็ แตก พอแตกปุ๊บ ตอนนั้นรู้สึกจะมีพี่คนขับรถเนาะ พาไปโรงพยาบาลก่อนเพราะแม่อยู่ไกลไงพาไปโรงพยาบาลแล้วก็โหเราก็ใจไม่ดีอะเนาะก็แบบว่า เย็บ
อืม
เย็บจนคุณหมออะที่เย็บประจำอะ ประจำจริงๆพอจนคุณหมอบอกว่า แตกอีกแล้วเหรอ <laughs> แตกอีกแล้วเหรออย่างเงี้ย
อืม
จริงๆอ่ะคุณแม่ว่าต้องขอบคุณผู้ใหญ่ที่เมตตาและให้โอกาสน้องนะ
ค่ะ
ได้มาถึงตรงนี้แล้วก็ได้มีประสบการณ์ใหม่ๆแล้วก็ภูมิใจตรงที่ว่าเออบางทีเรื่องภาษาเนาะต่างภาษาแบบมันก็ยากนิดนึงแต่พอเห็นเขาตั้งใจท่อง ภาษาจีนอ่ะ เราก็รู้สึกว่าเออเขา ค่อนข้างตั้งใจเราก็ภูมิใจ
อืม
ว่าน้องตั้งใจทำงาน
อืมกระแสตอบรับที่ผ่านมาค่ะมันอาจจะมีทั้งดีและไม่ดีน้องมีการปรึกษาคุณแม่บ้างไหมแล้วคุณแม่ให้วิธีปลอบใจหรือว่าคำปรึกษายังไงบ้าง
จริงๆคุณแม่เขาก็จะพูดประมาณว่าแบบ ก็ ผิดถูกไม่เป็นไรก็เรียนรู้ไปเรื่อยๆแหละเพราะว่าแบบมันไม่ใช่แค่ผมที่ใหม่แม้แต่คุณพ่อคุณแม่เองก็ใหม่หมดเลยเพราะฉะนั้นมันเหมือนกับผิดพลาดบางทีคุณแม่ก็บอกเองว่าคุณแม่ก็ผิดพลาดได้เหมือนกันอะไร
อืม อืม ค่ะ อื
ก็บอกแบบเนี้ยค่ะว่าบางครั้ง ณเวลาที่เราทำอะไรเราก็ทำให้ดีที่สุดแต่ถ้าผลมันออกมาเนี่ยมันอาจจะไม่ได้อย่างที่เราคิด
อืม
ก็ต้องกลับไปมองว่าไอ้ตรงที่จุดที่มันไม่โอเคมันคือตรงไหนเพื่อนำไปพัฒนาในครั้งหน้า
อืม
ก็บอกแบบนี้
ค่ะเดี๋ยวสุดท้ายอยากให้ ต่างแต่ละคนนะคะบอกความรู้สึกคำขอบคุณหรือว่าคำขอโทษต่อกันนะคะ
เอาแล้ว
ตลอดการทำงานที่ผ่านมา
เอา
เอาแล้ว
เอาแล้ว
ดราม่านิดหน่อยเนาะอืม
เออ พูดอะไร
ถึงได้ถึงได้
เออก็ขอบคุณ แม่มากๆนะที่แบบ เลี้ยงดู มันมาแล้วก็แบบ ไม่เคยบังคับให้เป็นนู่นเป็นนี่เป็นนั่นแล้วก็ถึงแม้ว่าจะแบบ มีทะเลาะกันบ่อยบ้างบ่อยบ้างแต่สุดท้ายก็กลับมาคืนดีกันเสมอแล้วก็แบบ เป็นคุณแม่ที่ support ชีวิต จริงๆอะ
อืม
ก็จริงๆด้วยความเป็นแม่เนาะเราก็รักและห่วงลูกทุกคนแหละ แต่เพียงแต่แนวทางที่เขาอยากจะเดินน่ะ มันคืออะไรตรงไหนเราก็ต้องมองให้เขานิดนึง แต่คงไม่สามารถไปบังคับทุกอย่างว่าเธอจะต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้เราก็จะคอยดู ก็มีบ้าง บางครั้งแบบความคิดเห็นไม่ตรงกันเราอาจจะใช้คำพูดที่แบบ ด้วยอารมณ์ว่าเอ๊ะทำไม ถึงไม่ฟังเรื่องตรงนี้ ก็จะมีแบบว่าว่าแรงมั่งอะไรอย่างเงี้ยแต่สิ่งที่ว่าสิ่งที่พูดอะคือหวังดี ก็คือรักอะ รักและเป็นห่วง ลูกทุกคน